เสริมจมูกเทคนิค Open ปลายจมูกพุ่งเป็นธรรมชาติ รอยแผลแทบมองไม่เห็นชอบมากค่ะ สำหรับปัญหาของเฟิร์สนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาแก้ไขจมูกนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเฟิร์สก็มีปัญหาเรื่องจมูกไม่เท่ากันค่ะ รวมไปถึงการแต่งหน้าด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะแก้ไขยาก แต่ว่าทีนี้เฟิร์สรู้สึกว่าอยากจะแก้ไขให้มันตรงจุด แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันสะดวกสบายขึ้นค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะก็อธิบายเรื่องของการเสริมจมูกแบบ Open นะคะ ว่ามันจะเป็นการปรับโครงสร้างทั้งหมดเลยค่ะ รวมไปถึงการที่ใช้กระดูกอ่อนหลังหูค่ะ ในการมารองปลายทำให้จมูกเฟิร์สเนี่ยดูพุ่งยาวอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยประทับใจมากเพราะว่ามันเป็นการแก้ไขอย่างตรงจุดของเฟิร์สเลยค่ะ แล้วหลังจากที่ทำมาเนี่ยการแต่งหน้าหรือว่าการที่จะต้องมาแก้ไขมิติต่างๆ บนใบหน้าที่เฟิร์สกังวลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นมากๆเลย สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเหมือนกับเฟิร์สกำลังลังเลว่าควรจะต้องแก้ไขจุดบกพร่องที่เรากังวลเนี่ยอย่างไร ตรงไหนเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอ แพทย์เฉพาะทางที่นี่ยินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ บอกลาจมูกเบี้ยวแกนเอียงเฟิร์สแนะนำเสริมจมูกด้วยเทคนิค Open จะได้สวยเหมือนเฟิร์สนะคะ